สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้พอมันมีพลังงานของไพ่ The Fool ที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็ไพ่สี่ถ้วยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีแต่เขามาปรากฏขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่กลับหัวเช่นกันอันนี้ก็บ่งบอกให้เรา จะต้องระวังตั้งรับกับใครบางคนที่สร้างภาพไม่จริงใจ แล้วก็มองเห็น คนรอบข้างเป็นเหยื่อ คิดที่จะเอาเปรียบในความจริงใจกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณจะต้องอยู่ร่วมกับใครการทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกันกับใครบางคน นั่นก็คือพลังงานของไพ่7เหรียญนะ เราก็เป็นสิ่งที่คุณ จะต้องระวังตั้งรับแล้วก็อย่าใจร้อนแล้วก็อย่า มองคนที่ภายนอกนะเพราะว่า มาตอนนี้คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คุณก็รู้แล้วว่า ถ้าไม่เป็นคุณ ก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่จริงใจคิดที่จะหลอกใช้ อีกฝ่ายหนึ่งนะ ทีนี้ ผู้จัดก็จะอธิบายไปเป็นเรื่องๆอะเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ กับ ใครบางคนที่คุณคบหาหรือว่าคุณจะต้องอาศัยหรือว่าคุณจะต้องร่วมงานมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคนคนนี้ทีนี้ผู้จัดก็กลัวว่าในเหตุการณ์เนี้ย คุณ ก็เริ่มมองเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนใจดีนะเป็นพวกประเภทใจดำ <coughs> เป็นประเภทมือถือสากปากถือศีลเป็นพวกสร้างภาพแล้วก็ ต่อให้คนคนนี้มีฐานะมีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้แต่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะจริงใจหรือว่าเขาจะมามอบไอ้ผลประโยชน์ของเขาสิ่งที่เขามีให้กับคุณ แต่เขากลับใช้สิ่งนี้มาเป็นตัวล่อเพื่อให้ใครบางคนเนี่ยเข้ามาติดกับดัก ในความสัมพันธ์หรือในเรื่องผลประโยชน์ที่เขาเอามาหยิบยื่นเป็นข้อเสนอให้กับคุณอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยเพราะว่า หน้าไพ่เนี่ยเตือนคุณแบบอย่างชัดเจนเลย แล้วก็เป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบ ที่ไพ่ก็บอกให้คุณได้รู้ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนในการตัดสินใจ ที่จะร่วมงานกับคนคนนี้ หรือแม้แต่การที่คุณจะลงลึกในความสัมพันธ์ กับใครก็ตามในเรื่องความรักในด้าน ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณอะเนาะเรื่องความรักการคบหาอะไรกับใคร เพราะว่า พลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ที่ดี แต่ มันมีไพ่หลายใบอะที่ผู้จัดจะต้องทายไปในด้านลบ ให้คุณเนี่ย ได้ระวังตั้งรับ แล้วก็ให้คุณได้รู้เห็นถึงเจตนาของคนคนนี้ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนที่สร้างภาพ หรืออาจจะเป็นพวกประเภท ใจดำนะ มองเห็นความสุขของตัวเขาเอง มองเห็นผลประโยชน์ของตัวเขาเองเป็นที่ตั้ง และถ้าคนคนนี้จะมองหาใครบางคนในความสัมพันธ์ คนรักหรือว่าการที่เขาเข้ามาตีสนิทอะไรกับใครเนี่ย เขาก็มองเห็นถึงผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับ แล้วเขาก็มองคนที่ ใส่ซื่ออ่อนประสบการณ์ด้วย นั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ The Fool และทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ นะ ไพ่ก็บอกให้คุณได้รู้ว่าคุณจะเจอ การกระทำที่ใจร้าย นั่นก็คือพลังงานของไพ่ ควีนถือดาบนะที่เป็นพลังงานในด้านลบพอเข้ามาขึ้นคู่กับไพ่ราชินีถือเหรียญที่เป็นไพ่ในด้านลบ ก็หมายความว่าคนคนนี้จะสร้างภาพทำดี แค่แรกๆ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ เพื่อให้ได้รับ การสนใจ นะ แต่ทีนี้พอคุณได้ร่วมชีวิตกับคนคนนี้ พอคุณได้ใกล้ชิดกับคนคนนี้ คุณก็จะได้เห็นแหละนะตัวตนธาตุแท้ของเขา แม้แต่สิ่งที่ผู้จัดเตือนคุณในช่วงเวลาเนี้ยคุณก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้นะ แต่ก็ขอให้คุณฟังหูไว้หูแล้วกัน เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยใครบางคนไอ้เรื่องราวแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับเขาเรียบร้อยแล้ว แต่บางคนเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจ อยู่ในช่วงที่ คิดตัดสินใจว่าจะคบคนคนนี้ดีไหมนะ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง ก็ถือว่าคุณโชคดีที่คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากให้คุณเนี่ย อะไรอะระวังตั้งรับ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณ อาจจะ หลีกเลี่ยงที่จะลงลึกในความสัมพันธ์กับคนคนนี้เลย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าสิ่งที่เขามีนะเขาก็ไม่ได้เอาไว้เพื่อที่จะมาเลี้ยงดูใครอันนี้ผู้จัดกล้ายืนยันได้เลยนะถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็นตัวแทนของไพ่ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วมาขึ้นคู่กับไพ่9ถ้วยนะคนคนนี้ใจดำนะ กล้าที่จะทำ คนบริสุทธิ์กล้าที่จะเอาเปรียบคนบริสุทธิ์แล้วทีนี้เป็นไงบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นตัวแทนของไพ่8ดาบ ไพ่4ถ้วย นะแล้วก็ไพ่10ดาบก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องอดทน ไพ่10ดาบถ้าเป็นอีกในรูปแบบของอีกหน้าไพ่หนึ่งเนาะเป็นไพ่คนละชุดเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่นอนคว่ำหน้าเนาะแล้วก็มีดาบ10อันนี่ทิ่มแทงอยู่ข้างหลังเขาเหมือนกับว่าเขาจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ยใจดำแต่เป็นไงเขาอายไง เขากลัวเสียหน้า ไม่กล้าที่จะจบไม่กล้าที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ นะสิ่งที่เขาเคยคิดว่าดี สิ่งที่เขาเคยคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดมันจึงมีพลังงานของไพ่8ดาบ ไพ่4ไม้เท้าที่ขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่4ถ้วยที่คุณนั่งอยู่ตรงเนี้ยตัดสินใจอะไรไม่ได้ ต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้รับการเลี้ยงดูอยู่ในบ้านเดียวกันแต่คุณก็ยัง ถูกกระทำเหมือนกับคนที่เป็นทาสอะนะถ้าเกิดว่าเป็นคนรักคู่ครองหรือแม้แต่เป็นเจ้านายเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้องคนที่คุณ อาศัยหรือว่าอยู่ร่วมกันกับคนคนนี้คุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยในความรู้สึกนะผู้จัดไม่ได้กล่าวหาคุณว่าคุณเป็นทาสใคร แต่ทีนี้ไพ่เนี่ยเขาก็บอกให้เราได้ เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสถานการณ์แล้วก็สิ่งที่มันเป็นอยู่ความรู้สึกของคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันก็เลยเป็น <coughs> สถานการณ์ของการสร้างภาพซ่อนความรู้สึกเพื่อให้คุณเนี่ยได้อยู่ตรงนี้เพื่อให้คุณยังมีที่อยู่อาศัยมีที่ทำกินหรืออะไรก็แล้วแต่ร่วมงานกับคนคนนี้ร่วมชีวิตกับคนคนนี้ โดยเฉพาะไพ่ The Star เนี่ย บอกให้เราได้รู้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยไม่มีทางเลือก นอกจากเลือกที่จะมองในด้านบวก นะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่ผู้จัดได้ยกตัวอย่างให้คุณได้มองเห็นภาพอะเนาะว่าคุณก็ยังมีที่ทำกินนะมีที่อยู่อาศัยถึงแม้ว่าคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยคุณรู้แล้วคุณเห็นตัวตนธาตุแท้แล้วไม่ได้สวีทไม่ใช่ว่าน่ารักไม่ใช่เป็นคนที่อบอุ่นใจดีเหมือนอย่าง ที่เขาแสดงให้คุณเห็นตอนแรกๆตอนเนี้ยเผยธาตุแท้ให้คุณได้เห็นเลย ฉะนั้นในเหตุการณ์นี้ใครบางคนก็เลือกที่จะอดทน เลือกที่จะอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเอง แต่ทีนี้ในช่วงเวลานี้นะคุณรู้ตัวคุณแล้วว่าคุณเนี่ย พึ่งพาคนคนนี้ไม่ได้เขาเลี้ยงคุณเหมือนกับ อะไรอ่ะ เหมือนนกน้อยในกรงทอง ไม่ให้ มีความเท่าเทียมไม่อยากให้คุณเนี่ยเติบโตไม่อยากให้คุณปีกกล้าขาแข็งฉะนั้นคุณก็ต้องหาวิธีที่จะ พึ่งพาตัวเองให้ได้ใช้เวลาช่วงนี้เรียนรู้วิชาชีพหรือทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีทางเลือกได้มีทางออกกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่งั้นนะคุณตายเลยคุณถูกควบคุมแล้วคุณจะเจอกับ ไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยที่มัน toxic คุณจะต้องอยู่ในความควบคุมของเขาเหมือนกับว่าจะบีบก็ตายจะคายก็รอดอะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์แบบนี้ผู้จัดมองเห็นภาพเลย แล้วมันเคยเกิดขึ้นกับตัวผู้จัดเองด้วยนะฉะนั้นสิ่งที่ผู้จัดบอกมาเนี่ย ไม่ว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเนี้ยเป็นในรูปแบบไหนในที่ทำงานคนรักคู่ครองคุณจะเจอสถานการณ์แบบนี้แหละ ฉะนั้นเตรียมหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้แต่ ไม่จำเป็นที่ จะต้องไปพูดถึงความรู้สึกไม่จำเป็นที่จะต้องไปเผชิญหน้าเรียกร้องความยุติธรรมคุณรู้แล้วคุณจะไม่ได้ ในเหตุการณ์นี้นอกจาก คุณจะต้อง ช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองแล้วก็ใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองเรียนรู้วิชาชีพ ทำอะไรก็ได้ให้คุณเนี่ยพึ่งพาตัวเองให้ได้ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะที่คุณจะต้อง เตรียมใจรู้สถานะของตัวคุณเองถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่แหละ คำตอบที่คุณจะได้รับก็คือการที่คุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะและให้คุณรู้ไว้เลยว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนใจดีนะเขามองหาเหยื่อเขามองหาคนที่จะมาควบคุมได้ง่ายๆ อันนี้ไพ่ confirm กับคุณเลยถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ